ในโรงเรียนหนึ่ง มีเด็กหลายคนที่เรามองไม่เห็นว่าพวกเขากำลังเผชิญกับอะไรบ้าง บางคนเงียบ เหงา บางคนก็เริ่มหายไปจากห้องเรียน และมีบางคนที่กำลังจะหลุดออกจากระบบการศึกษา
ช่วงนี้เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ เราไม่ค่อยเห็นเป้ทำกิจกรรมอะไรเลยอ่ะ
เราแค่เครียดนิดหน่อยอ่ะ
อ๋อ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า บอกเราได้นะ
ทีนี้อ่ะเราเราอาจจะต้องหยุดเรียนไปก่อน
ฮะ
ก็ที่บ้านเราลำบากอ่ะเราเราต้องไปช่วยแม่ขายของอ่ะ
เราเข้าใจเป้นะ แต่ว่าตอนนี้ทางสภานักเรียนของเราอ่ะกำลังทำโครงการที่ปรึกษาอยู่นะ ถ้าเป้มีเรื่องลำบากอะไรอ่ะ ให้เราช่วยได้เลยนะ
แต่ว่าเราไม่อยากเป็นภาระใครอ่ะ
เป้ฟังเรานะ เป้ไม่ได้เป็นภาระใครทั้งนั้น เป้คือเพื่อนเราคนนึง เราไม่อยากให้ใครต้องมาหยุดเรียนเพียงเพราะว่าไม่มีคนให้คำปรึกษา ให้เราช่วยเป้เถอะ
จากการที่สภานักเรียนได้เห็นปัญหาของนักเรียนบางคนที่ไม่มีที่พึ่ง ไม่มีใครเข้าใจ จึงได้เกิดแนวคิดให้เพื่อนช่วยเพื่อนผ่านระบบเพื่อนที่ปรึกษา
ในกรณีของเป้นะคะ ทางโรงเรียนจะมีทุนการศึกษาให้ ถ้าหนูสนใจหนูสามารถเข้าทำงานกับทีมสภานักเรียน แล้วก็สามารถทำงานพิเศษในช่วงเย็นได้นะคะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ
บางทีแค่การเป็นเพื่อนอย่างเข้าใจ ก็อาจช่วยให้ใครบางคนไม่หลุดจากอนาคตของตัวเอง
หลังจากที่พวกเราดำเนินโครงการมาได้หนึ่งเทอม มีนักเรียนที่เสี่ยงออกจากระบบกว่า สิบ คนที่ยังคงอยู่ในโรงเรียน และมีอาสาสมัคร YC มากกว่า สามสิบ คน ที่พร้อมจะเป็นเพื่อน พี่ และที่ปรึกษา เราเชื่อว่า แค่มีใครสักคนที่รับฟัง เข้าใจ และไม่ตัดสิน ก็อาจเปลี่ยนชีวิตของเพื่อนได้ บางครั้งการที่มีคนรับฟัง อาจเปลี่ยนคำว่าลาออก ให้กลายเป็นคำว่าก้าวต่อไปได้อีกครั้ง และพวกเราจะอยู่ด้วยกัน โดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง